five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาทีด้วยกันครับ
ได้เวลาพัฒนาทักษะใหม่ให้ประเทศไทย Mission to the Moon Reskill Thailand ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์ที่เข้าใจคนทำงาน สู่การเป็นผู้นำในการพัฒนาทักษะใหม่กับ Mission Academy คอร์สพิเศษโดยรวิศ หาญอุตสาหะ อ้ำสุภกร และทีมงาน Mission to the Moon Media เตรียมรับชมการถ่ายทอดสดเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ฟรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ mission to the moon dot co
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาพูดถึงทักษะที่เราเรียกว่า soft skill นะฮะ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาในอาชีพการงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ บทความมีชื่อว่า The Four Soft Skills That Will ten x Your Career นะครับ จาก Kate Mack นะฮะ อันที่หนึ่งคือ skill เรื่องของ engagement นะฮะ ทำไมถึง engagement นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ engage กับอะไรนะ คือคุณไม่อยู่ตรงนั้นนะนะครับ แม้ว่าตัวคุณจะอยู่เนี่ยนะฮะมันเหมือนคุณไม่ได้ ไม่ได้มีชีวิตอยู่จริงๆนะครับ มันคำว่า engagement เนี่ยมันคือเหตุผลของของการปรากฏตัวของคุณอยู่ตรงนั้นนะครับ เราสามารถใช้ชีวิตแบบสองแบบก็คือชีวิตที่ engage ก็คือ ฟังใครพูดอะไรเสร็จเราเราคิดเราทบทวนเราตกผลึกเราคุยกัน หรือชีวิตแบบ auto pilot นะฟังฟังตอบคำถามคำอะไรแบบนี้เนี่ยประเด็นก็คือคนที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ต้องฝึกสติให้มี engagement ของที่อยู่ตรงหน้านะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยเรื่องมันก็ผ่านไปเร็วเรื่องมันก็เยอะนะครับ แล้วเขาต้องการคนที่เข้าใจเรื่องนั้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ engage สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะไม่ได้เป็นนักแก้ปัญหา คุณจะเป็นนักบ่น นะครับ ซึ่งไม่เคยมีใครอยากไม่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 มีใครอยากมีลูกน้องแบบนั้น หรือหัวหน้าแบบนั้น นะครับ คุณจะไม่หาทาง พัฒนาองค์กรนะฮะเพราะว่าคุณคุณไม่เข้าใจเรื่องจริงคุณจะพัฒนาองค์กรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น engagement คือ soft skill อันที่หนึ่ง soft skill อันที่สองคือ leadership นะฮะ leadership ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในหัวหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หัวหน้าคนมี leadership ทุกคน แต่ว่าบางทีก็ไม่เป็นแบบนั้น leadership เนี่ยคือการเข้าใจว่า ตำแหน่งคือสิ่งที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมานะครับ แต่การนำผู้คนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราเอง เราไม่เราอยู่ในตำแหน่งไหนเราก็นำผู้คนได้ทั้งสิ้น นะครับ ถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้ว่า leadership คืออะไรนะฮะเรามาเพื่อเรานำผู้คนแต่ไม่ใช่นำโดยการสั่ง แต่เรานำโดยการทำยังไงให้เขาอยากทำนะฮะทำไงเขามองเห็นเป้าหมายเดียวกันกับเราทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเราแคร์เราเข้าใจเขานะครับทำยังไงที่เราจะเข้าใจ สภาพเรื่องของความเชื่อจิตวิทยานะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะฮะที่อยู่ในองค์กรที่ทำให้เราสามารถที่จะขับเคลื่อนเป้าหมายขององค์กรได้นะครับ skill ที่สามคือ communication skill นะฮะอันนี้สำคัญแบบสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยคิดว่าสมมติฉันเขียนอีเมลไปพูดเรื่องนี้ก็จบแล้วในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะฮะ communication skill เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เรากับทุกคนเนี่ยเห็นเรื่องตรงกันได้ซึ่งยากมากนะครับเพราะว่านอกจากจะเห็นเรื่องตรงกันได้เนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องก่อนด้วยนะฮะ communication skill เนี่ยเพราะว่าบางทีเราประชุมกันห้าคนนะซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะเนี่ย ห้าคนเนี่ยออกออกจากห้องประชุมเดินไปถามห้าคนนี้ว่าเมื่อกี้ประชุมเรื่องอะไรเนี่ยตอบประเด็นคนละประเด็นหมดเลยอันนี้คือการ lost communication นะครับดังนั้นวิธีการฝึก communication คือหนึ่งต้องฝึก active listening เวลาฟังเนี่ยต้องฟังตั้งใจฟังแล้วก็ตกผลึกกระบวนการไปด้วย นะครับ สองคือคุณต้องหาวิธีการสื่อสารที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับผู้ฟังคุณมากที่สุดนะฮะณขณะนั้นๆเช่นถ้าเราพูดกับ town hall ทั้งบริษัทก็จะต้องมีวิธีการเรียง message แบบหนึ่งถ้าเราพูดกับทีมที่เขารู้เรื่องในเชิงเทคนิคเยอะหน่อยในประเด็นนี้เราก็ต้องมีวิธีการเรียง message แบบหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายคือทำทุกอย่างให้ง่ายไว้คนที่เป็น communicator ที่ดีสังเกตดูนะฮะไม่มีใครใช้ศัพท์อะไรที่มันแบบวิวิธมาหลาหรือใช้อะไรที่มันยาวเกินความจำเป็นไปเอาที่มันสั้นง่ายที่สุดแล้วก็ เท่าที่จำเป็นพอนะครับคนที่ communicate เก่งๆนะฮะ จะสามารถขายของได้เก่ง และการขายของเก่งเนี่ยคือวิธีการทำให้เรื่องที่มันฟังดูยากๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายนะฮะนั่นก็เป็นหนึ่งใน trick อันหนึ่ง ข้อที่สี่คือ positive attitude นะฮะทัศนคติในเชิงบวก นะครับจริงต้องบอกว่าทัศนคติของคุณเนี่ยมันมันเป็นมันเกี่ยวกับทุกอย่างในชีวิตคุณเลยนะฮะคุณรอบล้อมด้วยคนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยมัน มันมันส่งผลต่อทัศนคติของเราทั้งสิ้นนะฮะ แต่ว่าเวลาเรามีทัศนคติเชิงบวกเยอะๆเนี่ยไม่ใช่แค่เราจะรู้สึกมีความสุขด้วยนะเพราะเรารู้สึกว่าเออเหตุการณ์เออของทุกอย่างเรารอบๆตัวเราเนี่ยมันมันถ้ามันยังไม่ดีวันนี้มันก็มีแนวโน้มจะดีขึ้นนะฮะ เราจะทำงานได้เยอะขึ้นด้วยเวลาเรามีทัศนคติเชิงบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเวลามีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะแน่นอนเราเครียดกับงานได้เรารู้สึกกดดันได้แต่เราต้องหามุมบวกจากมันให้ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ผมชอบคำนี้ wake up and go to bed with gratitude นะฮะหลายคนทำ gratitude journal เนาะเขียนขอบคุณสามอย่างในวันนี้อะไรเงี้ยมันฟังดูแบบบางคนรู้สึกแบบโอ้ยไร้สาระแต่จริงๆมันมีประโยชน์นะครับผมชอบทำมากเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าดีมากก็คือหามุมบวกที่จะพูดถึงคนอื่นๆแล้วก็พูดกับเขาซะนะครับคนจะชอบคุณมากขึ้นไม่ต้องชมเยินยอแบบเวอร์นะฮะแต่แค่เรามองเห็นสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆอะว่าคนคนนั้นเขามีมุมบวกยังไงเราลองชมเขาหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที